สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เราอยู่กันที่สนามราชวิถีครับพอดีมีน้องเจ้าซันนี่นะครับตัวยกหลีกศรีสะเกษครับ ทุกวันนี้ไป เตะให้ของ ทางอำนาจเจริญแล้วนะครับ ทางเจ้าซันนี่นี่คือใส่เสื้อลายยืนอยู่ฝั่งทางด้านโน้นนะครับ ส่วนตัวเสิร์ฟเสื้อสีขาวนี่คือเจ้าเจครับเจตชดครับ ฝั่งทางด้านหน้าเฟรมนี่เป็นเจ้าบ้านครับเจ้าตั๊กราชวิถีครับกับเจ้าทีมหมูบินครับ ทีมหรือว่าทีมครึ่งรอบครับ คนที่กำลังจะเสิร์ฟนี่คือเจ้าตั๊กราชวิถีนะครับห่างหายจากวงการไปนานครับ ตั๊กเสิร์ฟ ไม่ข้ามครับ เหลี่ยมนี้เป็นเหลี่ยม เสิร์ฟฟรีตายข้ามฟรีตายไม่มีบล็อกนะครับ เจ้าเจเสิร์ฟครับ เจตชดเสิร์ฟมาตั๊กเปิดสายได้ครับยกไปห่างครับ โอ้โหเจ้าทีมเตะติดเน็ตครับ
เฟรมเฟรมอย่าถอยหลังมาเยอะนะเฟรม
เจ้าเจเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับเสิร์ฟหลังเท้าหยอดมาครับ ทีมสวยครับอย่างนี้ครับนี่แหละครับลูกทีเด็ดของเจ้าทีมครับ คือลูกเตะครึ่งรอบนะครับ น้ำหนักร้อยสองโลครับเจ้าทีมครับยังเตะได้ดีครับ ตักเสิร์ฟข้ามไปซันนี่เปิดเขา เจยกมาซันนี่เตะดีครับ ซันนี่นี้โดยธรรมชาตินี่เป็นตัวยกนะครับ เจ้าเจตชดเสิร์ฟมา ลูกออกนะครับ ตักลาดวิถี เสิร์ฟไปเจเปิดหลุดครับซันนี่ลากเอง ปาดไม่ข้ามครับปาดหยอดไม่ข้ามครับลูกนี้ครับ ตักเสิร์ฟครับแต้มสองแต้มหนึ่งต่อสองครับ ตักเสิร์ฟไปเจเปิดซ้ายยกขวาซันนี่โอ้โหสอดตัวเตะได้สวยครับ ลูกนี้ถือว่ายกย้อนนะครับเจ้าซันนี่ยังสอดตัวเตะได้ครับ เจ้าซันนี่บอกว่า เออตอนหัดเตะตะกร้อนะครับอยากเป็นตัวเตะครับ ก็ซ้อมเตะมาเรื่อยๆครับอยากเป็นตัวทำครับ แต่สุดท้าย ได้ดีทางตัวยกครับ น้องทิมเตะครึ่งรอบดีครับ แต้มหนึ่งต่อสองครับ ตักเสิร์ฟยอดไม่ข้ามครับ เจ้าตักนี้ห่างหายไปนานครับเพิ่งกลับมาซ้อมได้ไม่กี่วันครับ เจเสิร์ฟมาตักเปิดได้ครับตักยก อือหือเจ้าทีมยังตามเตะได้ครับ ตักลาดวิถีเสิร์ฟครับ โอ้โห ฉีกขานี่ยกขาแค่เอวเองครับเจ้าตักครับ เจเสิร์ฟมาตักเปิดเขา ยกสวย เกือบโดนเกี่ยวเหมือนกันครับเจ้าซันนี่ครับนิ่งมากครับ ตักลาดวิถี ซันนี่ต้องลากเองครับ โอ้โหเจ้าตักทำเป็นเหมือนทำเหมือนเคยเกี่ยวได้ครับ เจตชดเสิร์ฟหยอดมาตักเปิดหลังเท้าง่ายๆ อย่างนี้ก็เสร็จทิมสิครับ เจ้าทีมนี้รูปร่างค่อนข้างใหญ่นะครับแต่ว่าฉีกขาเตะได้ดีครับ ตักลาดวิถีเสิร์ฟ เสิร์ฟไปซันนี่เปิดซ้ายครับเจยกสวย โอ้โหเจ้าตักทำเป็นนิ่งครับ แต่มาเหมือนง่ายครับที่จะเปิดส้นครับ เจตชดเสิร์ฟมาโอ้โหเจ้าทีมเปิดหลุดครับ เจ้าเจตชดนี้ถือว่าเป็นนักกีฬาที่เสิร์ฟหลังเท้าหลังคอร์ดถือว่าเสิร์ฟได้ดีคนหนึ่งนะครับ รูปร่างสูงยาวเข่าดีครับ ทีม ครึ่งรอบหนักครับลูกนี้ครับ ตักลาดวิถีเสิร์ฟไปเจเปิดซ้ายได้ ยกขวาสวย อืม
เฟซพี่โดนปิดกั้นไลฟ์สดไม่ได้ ไม่รู้อะไรเพื่อนนะที่ไลฟ์สดแม่ง ปิดกั้น
โอ้อามเอ้ย
อ๋อเขาไม่ได้เก็บตัวอ่ะ
ใครซันนี่เหรอ ไม่ได้เก็บ
ว่าเก็บ
เออมันมันบอกอยู่ไม่ให้
ทำไม
แต่มันก็ถือว่ามาเตะซ้อมไม่ได้เตะ ลูกนี้เจ้าทีมราชวิถีเตะออกครับ แต้มฝั่งทางตชดขึ้นนำไปสี่ต่อหนึ่งครับ เจตชดรอดครับ
ยังไม่รู้เลย
เฮ้ยพี่ไปวันเสาร์เนี่ย ตักลาวิถีเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ เสิร์ฟยอดไม่ข้ามอีกแล้วครับ วันนี้เจ้าตักเสิร์ฟพลาดค่อนข้างเยอะครับ ฝั่งเจ้าเจตชดเป็นฝ่ายเสิร์ฟแต้มสี่ต่อหนึ่งครับ โอ้โหเสิร์ฟหลังเท้ามาออกไปนิดเดียวครับ
ยิงออกเฉยเลยตรงนั้นน่ะ ดูได้นะพี่นะ
ตักตักเตะ เตะแต้มเท่าไหร่ตัก แต้มบอเตะจักแต้ม ชิบหายเลยดิ โอ้ยบ่ไปเตะกันอยู่ทงน้ำผมจะเตะแต้มขึ้นมา <laughs> หนึ่งต่อสี่ครับเสิร์ฟข้ามไปซันนี่เปิดซ้ายยกขวาห่างครับโดนเกี่ยวแล้วครับลูกนี้ครับ ทิม อือหือฝั่งหน้านี้ครับลูกนี้ครับ คู่นี้แอดมินก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับว่าเตะเดิมพันอะไรครับ น่าจะเป็นต้มปลานะครับ ตักลาวิถีเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับแต้มสองต่อสี่ครับ ตักเสิร์ฟไป ซันนี่เปิดนิ่งครับ ยกมา โอ้โหเจ้า เจ้าเจมาสลับ ยกขาปาดครับไม่ข้ามครับ ฝั่งล่าวิถีไล่มาเป็นสามต่อสี่ครับ ตักล่าวิถีเสิร์ฟไปเจเปิดซ้ายได้ครับ ยกสวย อย่างนี้ก็เรียบร้อยดีครับ
โอ้เหี้ยพรสวรรค์ตี
เดี่ยวกับพี่ปะล่ะ แต้มสี่ต่อสามครับ เจตชดเสิร์ฟ ทีมเปิดได้ครับ ตักยกสวย เอาโดนเกี่ยว ยังอยู่ โอ้โหโอ้ยังอยู่ <laughs> โอ้โห เจ้าซันนี่ไปเตะกองเชียร์ครับ ซันนี่ไปเตะกองเชียร์ครับกองเชียร์ถึงกับร้องเลยครับ แหมลูกหลุดออกไปข้างสนามแล้วยังไม่ยอมครับ แต้มสามต่อสี่ครับ ตักเสิร์ฟไปซันนี่เปิดมีหลุดมีดิ้นครับเจ้าเจซันแบ็กน้อยๆไม่ข้ามครับ แต้มสี่เท่าครับ ตักลาดวิถีเสิร์ฟครับหน้าตาจริงจังมากครับก่อนเสิร์ฟครับ เสิร์ฟหยอดโอ้ ตั้งแต่เห็นมาเสิร์ฟหยอดยังไม่ข้ามเลยครับประมาณห้าลูกแล้วครับ แต้มสี่เท่าครับ เจเสิร์ฟมาตักเปิดได้ครับ ยกสวยเจ้าทิมไม่มีปัญหาครับ เออเฟรมเฟรมอยู่เฉยก่อน หันหลังหันหลังหันหลังอย่าลืมกดติดตามกด subscribe นี่นะครับ นี่นะครับชื่อช่องนะครับ ตะกร้อเข้าเส้นครับ นี่ครับเสื้อสวยๆครับ ตักเสิร์ฟไป เจยกสวยซันนี่เตะดี ท่านที่รับชมอยู่นะครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะครับ เจเสิร์ฟมาตักเปิดมีหลุดทิม โอ้โหเจ้าซันนี่จะเปิดหลังเท้าครับไม่ขึ้นครับ ตักลาดวิถีเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ แต้มอยู่ที่สี่เท่าครับ ตักเสิร์ฟไปซันนี่เปิดสบายครับ ยกมาสอดตัวเตะแล้วครับ ถือว่าเตะได้สวยครับลูกนี้ครับ โอ้เจตชดเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ โอ้โหลูกนี้ทีมครับ ฝั่งเจ้าเจตชดนี้ก็อยู่กับสารวัตรต้นสมพรใจสิงหนนะครับ อดีตทีมชาติครับอดีตตัวยกทีมชาติครับ โหลูกนี้เจ้าตั๊กเสิร์ฟ top ไม่ได้ดีครับไล่ซ้ายสุดครับ เหมือนจะเสิร์ฟหลังเท้าครับแต่ไม่เสิร์ฟหลังเท้าครับ เป็นลูกเสิร์ฟ top ครับพลิกหน้าเท้าหลอกครับได้ดีครับ พอตั๊กเสิร์ฟ ไม่ข้ามครับ เจเสิร์ฟไม่ข้ามเหมือนกันครับ ตักลาดวิถีเป็นฝ่ายเสิร์ฟ เอาเจ้าเจหลุดครับยังทันครับซันนี่แก้ไขแล้วครับ ตักรับหนึ่งสบายสองยกสวยทิมไม่มีปัญหาครับ เด้งดากใส่ครับลูกนี้ครับ ตักลาวิถีเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับแต้มหกต่อสี่ครับ
กี่โมง สองทุ่ม กี่โมง
ทุ่มสี่สิบ แต้มสี่ต่อหกครับ ตักเปิดเข่าสวยยกสวยครับ นักกีฬาท่านใดที่อยู่ ในเขตกรุงเทพนะครับที่อยู่แถวอนุสาวรีย์สาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ อยากเข้ามาซ้อมตะกร้อก็เข้ามาได้ครับที่สนามราชวิถีซอยหกครับ อยู่ช่วงระหว่างซอยสี่กับซอยหกนะครับ เข้ามาปากซอยเป็น สำนักงานปปสครับ เข้ามาซ้อมกันได้นะครับ มีซ้อมกันทุกเย็นครับ เตะกันจนถึงสี่ห้าทุ่มทุกวันครับ เจ้าเอาเจ้าทีมเปิดหลุดครับซันนี่ลากเองแน่นอนครับเตะช็อตดี ฝั่งทางตชดไล่มาเป็นห้าต่อหกครับ ตอนนี้กรรมการหลับครับไม่ยอมเลื่อนแต้มครับ โอ้โหเจ้าทีมเปิดหลุดไปสองลูกครับ แต้มไล่มาเป็นหกเท่าครับ แต้มหกเท่าครับ เจตชดเสิร์ฟมาเอ้าเจ้าตั๊กก็หลุดเหมือนกันครับ เสิร์ฟได้สามแต้มรวดครับ ฝั่งทางตชดได้เสิร์ฟต่อครับเจเสิร์ฟมาตั๊กเปิดซ้าย ยกซ้ายโชว์ครับ โอ้โหลูกนี้ต้องยอมเจ้าทีมแล้วล่ะครับ หักคอไก่จริงๆครับลูกนี้ครับ เอาแปดมาฮะมาฮะได้แปดที่ได้เปลี่ยนทั้งไหน เออเกมที่สามกับเปลี่ยนที่ล่ะ เอ่อถึงเจ็ดแต้มครับเปลี่ยนทางครับ ดูเจ้าเจครับดูหุ่นดู ผอมนะครับแต่ว่าน่องนี้ใหญ่เหมือนกันครับ แต่หกต่อเจ็ดตักเสิร์ฟมาซันนี่เปิดขวาสบาย เจยกไป อืม มาดูวงเสิร์ฟของเจ้าเจตชดใกล้ๆครับ เจเสิร์ฟของไปตักเปิดหลังเท้าซ้ายครับโชว์ครับ แหมลูกนี้เสิร์ฟง่ายไปครับตักเปิดหลังเท้าซ้ายโชว์เลยนะครับลูกนี้ครับ แต้มหกต่อเจ็ดครับ ตักเสิร์ฟหยอดมาเจรับสบายครับยกสวย โอ้โหอย่างนี้ก็โดนดีครับ เจ็ดต่อหกครับ เจเสิร์ฟไปทีมเปิดสวย ตักยกมาห่างนิดนึงครับเอาโดนเกี่ยวครับ ซันนี่ลากเองครับเหยียบอยู่หรือเปล่าไม่อยู่แล้วครับเสียแล้วครับ
สามสามเหรอพี่
ฝั่งทางตชดหนีไปเป็นแปดต่อหกครับ เจตชดเสิร์ฟไม่ข้ามครับ หกต่อแปดครับเจ้าตักลาวิถีเสิร์ฟ เสิร์ฟหยอดมาเอาอยู่หรือเปล่ายังอยู่ครับยังไม่เสียครับตักรับหนึ่งสวย ทิมเตะสวยครับ แต้มไล่มาเป็นเจ็ดต่อแปดครับ แข่งขันกันที่สิบสามแต้มไม่มีดิวนะครับ เจ็ดต่อแปดครับ เสิร์ฟไปซันนี่เปิดซ้ายเจยกซ้ายสอด เตะย้อนครับ ลุกออกนะครับ แต่แปดเท่าครับตักเสิร์ฟท็อปมาเอ้าหลุดซันนี่ลากเอง โอ้โหเตะได้ดีครับ อ้าวมวยน้อยไปแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนมุมกล้องกันครับ เมื่อกี้ได้มุมไม่ค่อยสวยเพราะว่านักกีฬายิงพื้นอยู่นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ตอนนี้แต้มอยู่ที่แปดเท่าครับ เอาซันนี่ก็หลุดเหมือนกันครับ ฝั่งราชวิถีขึ้นนำเก้าต่อแปดขึ้นนำอีกครั้งครับตักหยอดมาเจรับสวย ยกสวย นักกีฬาท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับเข้ามาเที่ยวกรุงเทพก็แวะเข้ามาเตะเล่นเตะซ้อมกันได้นะครับที่สนามราชวิถีซอยสี่ ซอยสี่กับซอยหกนะครับอยู่ช่วงระหว่างสองซอยครับ แต่แปดต่อเก้าครับ เจเสิร์ฟไปทีมเปิดสวยครับ ทีม อือหือเวอร์ตามตะกร้อได้ดีครับ แต้มเก้าต่อแปดครับตักลายวิถีเสิร์ฟ ซันนี่เอาหลุดอีกครับ ยังอยู่ โอ้ซันนี่แก้ไขได้ดีครับลูกชิดตะข่ายแล้วนะครับ อืมเจ้าเจเสิร์ฟใส่น้ำหนักไม่ข้ามครับ แต้มเก้าต่อแปดครับตักลายวิถีเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ ตักเสิร์ฟมาเอาเจ้าเจแตกเป็นเหมือนกันครับ ตอนนี้แต้มราชวิถีขึ้นนำสิบต่อแปดครับตักราชวิถีเสิร์ฟหยอดมาซันนี่เปิดครับ เจยกสวยต้องใส่น้ำหนักแล้วครับเจ้าซันนี่ครับ มาดูวงเสิร์ฟของเจ้าเจตชดครับ เจเสิร์ฟไปทีมเปิดเข่าสวยครับตักยกสวยระเบิดอีกแล้วครับ สิบต่อแปดครับตักเสิร์ฟครับ ซันนี่เปิดดีครับ ยกสวยสอดตัวเตะดีครับ เจตชดเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ เจเสิร์ฟไปทีมเปิดได้ครับ ตักไล่ยกมาทีมของแล้วครับโอ้โหถือว่าเตะแก้ไขได้ดีครับ เนี่ยดูโฉมหน้าเจ้าซันนี่ครับ นี่แหละครับตัวยกของทางลีกศรีสะเกษครับ แต่ทุกวันนี้ย้ายไปอยู่เห็นน้องบอกว่าย้ายไปอยู่ที่อำนาจเจริญแล้วนะครับ ตั้งสิบต่อแปดครับ ซันนี่ต้องลากเองแล้วครับสอดตัวเตะครับอืม เตะลูกนี้มือลงพื้นค่อนข้างแรงครับ ก็ถือว่าเจ้าตั๊กเสิร์ฟกวนได้ดีเหมือนกันนะครับเพราะว่าเจ้าซันนี่เปิดลูกเสิร์ฟไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ตั้งแปดต่อสิบครับ ยกห่างครับโดนเกี่ยวหรือเปล่าไม่ข้ามครับ เอาละครับทางตชดไล่มาเป็นเก้าต่อสิบครับ เจตชดเสิร์ฟยอทีมเปิดหัวสวยตักยกสวย เอ้า ลูกนี้เจ้าตักยกค่อนข้างต่ำครับ ทีมเตะติดเน็ตครับ เอาละครับเกมมาคู่ขี้สูสีกันอีกรอบครับ ตอนนี้แต้มอยู่ที่สิบเท่าครับ มาดูวงเสิร์ฟของเจ้าเจตชดครับเจเสิร์ฟหลังเท้าคล้องไปทีมเปิดสวย ตักยกสวยมากครับ อืมไม่มีปัญหาครับลูกนี้ครับ แต้มอยู่ที่สิบเท่าครับเจ้าตักลาวิถีเสิร์ฟยอด อืมเกือบข้ามเหมือนกันครับ นิดเดียวครับ เจเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ เจเสิร์ฟไปทีมเปิดเข่าสวย ทีมอืมครึ่งรอบสวยงามมากครับ นี่ครับ เต้จุฬาก็กระโดดเด้งดักอยู่ข้างสนามครับ เต้จุฬาครับ รอซ้อมครับ รอฝนตกเพิ่งหยุดครับ อ่ะมาชมเกมกันต่อครับ ต่อตักเสิร์ฟไม่ข้ามอีกแล้วครับ ไม่ได้นะ ครับแต้ม ปลายเกมแล้วนะครับจะมาเสิร์ฟพลาดบ่อยๆอย่างนี้ไม่ได้นะครับ อ่ะมาดูวงเสิร์ฟเจ้าเจมั่งครับ เจตชดเสิร์ฟไป ตักเปิดสายมีดิ้นครับยกหลังเท้ามาห่างครับ ทีมเตะไม่ข้ามครับ เอาละครับฝั่งทางตชดขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งครับผัดกันนำผัดกันตามครับ ตอนนี้แต้มอยู่ที่สิบเอ็ดต่อสิบครับ เส้นชัยอยู่ที่สิบสามแต้มครับ เสิร์ฟไปลูกออกครับ เฮ้ยเอฟเล่นเป็นด้วยเหรอโอ้โหเอาทุกอย่างเลยนะ สิบต่อสิบเอ็ดครับตักลาดวิถีเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ ตักเสิร์ฟมาเจเปิดซ้าย ยกขวาต่ำครับ โอ้โหซันนี่ยังเตะทันครับ แต้มสิบเอ็ดต่อสิบ เจเสิร์ฟของไปเอ้า ลูกดีครับ เสิร์ฟของแค่ข้ามครับเอาแค่ทิศทางครับเจ้าทีมเช็คออกพลาดครับ เหลือแต้มเดียวเกมครับ แต้มสิบสองต่อสิบครับ เจ้าเจตชดเสิร์ฟไป โอ้โหเสิร์ฟหลังเท้าหยอดได้ดีครับจบเกมครับ ฝั่งตชดเอาชนะค่ายราชวิถีไปได้ด้วยสกอร์สิบสามต่อสิบครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยว วันหน้าเจ้าต้าล่าแต้มมาที่สนามหรือว่าจะเป็นเจ้า เอ่อ ปองตีพงระวังภัยนะครับอดีตทีมชาติครับเดี๋ยวทางแอดมินจะถ่ายมาให้ชมครับ